ครับพื้นที่ตรงนี้ก็จะเป็นพื้นที่ของลุงอำนาจ
ครับสุกิจครับ
ซึ่งก็ เป็นพื้นที่ที่อยู่ติดกับ ของพี่พัดเนาะ
ครับ
แล้วก็ถ้าดูจากภาพมุมสูงจะเห็นว่า พื้นที่เนี่ยตรงนี้มันเนินเป็นที่เนิน
เป็นที่เนิน
แล้วก็จะไล่ระดับลงไปข้างล่างข้างล่างก็จะเป็นพื้นที่ทำนา และฝั่งด้านหน้าเนี่ยก็เป็นพื้นที่ที่ทำนาเนาะ แต่ว่าพื้นที่ตรงนี้ก็เป็นป่าประมาณกี่ไร่พี่พัดแล้วก็ลุงอำนาจครับประมาณกี่ไร่ตรงนี้
6 ไร่
6 ไร่ครับประมาณ 6 ไร่
ประมาณ 6 ไร่เนาะ
ครับ
ก็เป็นป่าดั้งเดิมเหมือนกัน
ป่าดั้งเดิมครับ
ป่าดังคือ
ที่ช่วยกันอนุรักษ์เนาะ โอ้นี่ฮะ ลุงอำนาจ
ครับ
ป่านี่ประมาณกี่ปี
โอ้ตั้งแต่ปู่สั่งสายาสั่งสีมั้ง
ตั้งแต่ปู่ย่าตายายแล้วเนาะ
ครับ
เพราะว่าเดี๋ยวนี้ลุงอำนาจอายุเท่าไหร่แล้วนะครับ
66ครับ
66แต่ว่าพอ โตมานี่ก็เจอป่านี่อยู่แล้ว
ครับ
ป่าแต่ก่อนกับป่าตอนนี้มันแตกต่างกันยังไงลุงอำนาจ
ครับเมื่อก่อนไม้ใหญ่เยอะ
ไม้ใหญ่เยอะใช่ไหมฮะ
ครับ ไม้ใหญ่เยอะ ถูกเขาขโมยบ้างอะไรตัดไปบ้าง
ถูกเขาตัดไป
ตัดไปทำบ้านทำอะไรบ้าง
ทำบ้าง
เอาไปใช้ประโยชน์
อ๋อ
ใช้ประโยชน์
ครับแสดงว่าป่าที่อยู่ปัจจุบันตอนนี้ก็คือป่าที่หลงเหลือจากที่เขาตัดสมัยก่อนเนาะ
ครับ
โอ้ นี่ฮะไม้หลักๆจะเป็นไม้อะไรฮะ
ไม้หลักๆก็ ไม้แดงแหละ
ไม้แดงเนาะ
ไม้แดง
อ๋อไม้แดงไม้สะแบง
ไม้ ตะแบง
ครับ จิกเต็งนี่เยอะนี่ จิกเต็งนี่เยอะเลยเนาะ
ครับ
โอ้นี่ฮะจิกเต็งนี่ โอ้ใหญ่เนาะเนาะ สมบูรณ์มากฮะ แต่ว่าป่าตรงนี้เนี่ยสังเกตดูเหมือน จะมีการ อ๋อมีการถางบ้างอยู่
สะอาดแต่งข้างล่าง
ครับ
ลุงแกเป็นคนทำนะแกอยู่ป่าแกจะเลี้ยงวัวแล้วเราจะค้างแก
อ๋อ ครับ แสดงว่าก็ปล่อยวัวเข้ามาหากินในป่านี่เหมือนกัน
ครับ
โอ้ คือเหมือนอาศัยประโยชน์จากมันได้อยู่เหมือนกันเนาะ
ครับ นี่รอยเดินนี่คือรอยเขามาหาเก็บเห็ดตอนคืนไหน
อ๋อ ก็คือเจ้าของนี่ไม่ค่อยได้ทานเท่าไหร่ มีแต่ญาติพี่น้องที่เราไม่รู้จัก
นี่
<laughs> มาเก็บ
เห็ด นี่เห็ด
<laughs> ส่วนมากจะเป็นเห็ดอะไรครับลุง
เห็ดโคนครับ
อ๋อเห็ดโคน
ครับ
เห็ดไข่เนาะ
ครับ
แล้วก็พวกเห็ดละโงกมีไหมเห็ดละโงก
เห็ดละโงกมีถ้าถึงหน้ามันหนอ
อ๋อ เห็ดละโงกขาวเห็ดละโงกเหลืองอะเนาะ
ครับ
มันจะเท้าบ้าง
เห็นพี่พัดบอกว่าไฟมันเคยลามไหม้มาแถวนี้มันมีลามมาบ้างไหมฮะ
ลาม เหมือนกันแต่ทุกปี3
ครับ
ปีแล้วไม่ค่อยลามมา
อ๋อ2-3 ปีแล้วไม่ลามมาเนาะ
ครับ
กันไว้แล้ว
กันได้แล้ว
ครับ โอ้นี่ฮะเห็นชัดเจนเลยเนาะ เนี่ยไม้จิกเต็ง เยอะเลย
มีแต่โต
ครับมีคนมาขโมยตัดไหมลุง
ขโมยเหมือนกัน
ขโมยเหมือนกันเนาะ
ครับ
ป้องกันยังไงทีนี้
ป้องกันยังไง
ก็คือไม่เหลือแล้วเอาไปแล้ว
ไม่เหลือแล้ว
สมัยก่อนนี่เนาะ
ครับ
แต่ว่าช่วงหลังๆน่าจะ ไม่ค่อยมีแล้วเหมือนพี่พัดบอกว่า
ไม่มี เมื่อก่อนมี
เดี๋ยวนี้นี่
แต่เดี๋ยวนี้ไม่มีแล้ว
ครับก็คือคนก็ช่วยกันดูแลเนาะ
ครับช่วยกันดูแล
โอ้โหนี่ฮะจิกเต็งนี่เนาะ โอ้ นี่ฮะใหญ่เนาะนี่หนึ่งพี่พัดโอบหน่อย ประมาณหนึ่งโอบได้เนาะ โอ้นี่เกือบหนึ่งโอบฮะเนี่ย นิดเดียวเองเนาะ ใหญ่มากครับเนี่ย โอ้สูงด้วย คือตรงนี้นี่เห็นได้ชัดเจนเลยครับว่าจะเป็นส่วนมากจะเป็นจิกเต็งเยอะมาก โอ้
แถวนี้ผมถาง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 แล้วก็มันเตียนเตียนหน่อย
อ๋อก็คือถาง
ถาง
ต้นเล็กๆออกบ้าง
ครับ
ลุงมีการปลูกเสริมไหมลุงหรือว่า
ไม่เคยเสริมไม่เคยเสริม
ไม่เคยเสริมเลยก็ปล่อยไว้แบบนี้
ปล่อยธรรมชาติเลย
ต้นไหนที่มันรอดก็ไว้
ไว้
ต้นไหนที่ไม่มีประโยชน์ก็ตัดทิ้ง
ครับ
บ้าง
ครับ อาจจะไหนที่มันมีประโยชน์เหมือนต้นอย่างนี้นี่ตัดทิ้งได้
โอ้นี่ต้นอะไรฮะเนี่ย
ไม่รู้
<laughs> มันเป็น คือบางต้นเนี่ยเนื้อไม้อาจจะไม่มีเนาะ
ครับ
ก็ตัดทิ้งบ้าง เอาไปใช้ประโยชน์บ้าง
ใช้ประโยชน์บ้าง
ไอ้ที่เอาไปทำคอกวัวก็ไม้จากที่นี่
ไม้จากตรงนี้ครับ
ลุงทำไมถึงลุงถึงมีความคิดที่จะอนุรักษ์ไว้ฮะ
โอ้ มัน แก่แล้ว
เหมือนช่วงก่อนหน้านั้นนี่เขารื้อป่าเนาะ แล้วเขาก็อยากจะปลูกยางพาราเพราะว่าเห็นว่าได้เงินง่าย
ได้เงินง่าย
ครับแต่ทำไมลุงถึงไม่
ง่ายแต่มันยาก
เอาป่าออกเหมือนเขา
ที่ทำนาก็มีแล้ว
ครับ
ป่าก็คือส่วนป่าสิ
อ๋อก็คือมีที่ทำนาไว้ต่างหากแล้ว
ครับครับ
ตรงนี้ก็อยากจะอนุรักษ์ไว้
ครับ นี่
โอ้อันนี้คือไม้สะแบงเนาะ
ครับ
อันนี้ไม้ประดู่เนาะ
นายไปดู
กี่ปีน่าจะประมาณกี่ปีครับลุง
โอ้
แถวๆนี้ไม่น่าจะต่ำกว่า20 ปีเนาะ
ครับ
ครับ แต่ว่าไม้ จิกไม้เต็งทางด้านหน้าเนี่ยไม้แดงเนี่ยผมว่าน่าจะ ประมาณ 40-50 ปีได้ เพราะว่าสมัยเด็กเนี่ยผมมาเนาะผมก็ขับมอไซค์หรือเดินมาสมัยก่อนก็เห็นแล้วเนาะพวกนี้เนาะ
อืม อืม
พูดถึงนี้สวยฮะเนี่ยนี่เห็นชัดเจนมาก
อืม
สวย
ถางไงแกให้ลุงแกเป็นคนถางป่า
คือสังเกตดูดีๆถ้าเกิดว่าเราถางพวก
พวกต้นไม้
ไม้เล็กๆออกเนี่ย
ไม้เล็ก
ครับ คือถ้าเป็นไม้เล็กๆออกเนี่ยแล้วเหลือไว้แต่ไม้ใหญ่ๆแบบนี้แล้วมันโดน เหมือนมันโดนแสงสว่างเนาะ
ครับ
มันก็โตอ่ะดู
มันก็โตไว
โตไว คือข้างหน้านี่ลุงจะสางออกบ้างถางออกบ้าง เพราะว่าเหมือนเป็นที่ผูกวัวควายเนาะ แต่ว่าทางด้านในนี่ก็ยังอนุรักษ์ไว้อยู่
ครับ
นี่มาดูตอลุง
นี่
เนี่ยอันนี้คนขโมยหรือว่าลุงเอาไปใช้ประโยชน์
ใช้ประโยชน์ครับ
อ๋อไปใช้ประโยชน์ทำอะไรฮะเนี่ย โอ้ทำไม้ ฝาบ้านเนาะไม้จิกเต็งเข้าไปทำอะไรฮะโดยปกติ
ไม้จิกเต็งไม้จิกเต็งก็เอาไปทำตรงทำ ขางอะไร
อ๋อส่วนมากเขาไปทำเสาไหมพี่พัด ทำเสาเนาะ
ครับ
ทำแผ่นกระดานได้ไหม
ครับ
เนาะ โอ้นี่แถวนี้เห็นชัดเจนเลยฮะนี่สวยงามมาก นี่ฮะ
ที่ผมถางอ่ะตัวเล็กๆออก
อันนี้เห็นชัดเจนมากสวยงามมาก คือถ้ามันโล่งแบบนี้นี่มันจะเห็นชัดนะว่า เป็นต้นไม้ที่ มีทรงสวย นี่ฮะโอ้ต้นพลวง หรือต้นยางกุงเนาะเนี่ยสวย สมัยก่อนเนี่ยเวลาเราไป นาไปสวนนี่ก็เอาใบนี้เลยเนาะ ห่อข้าวเนาะ
ห่อข้าวใบกุ้ง
เนี่ย ห่อข้าวฮะนี่ โอ้ใหญ่ฮะสูงมาก 20-30 เมตรได้นะ
ครับ
โอ้นี่สวยงามมากฮะ เนี่ยไม้แดงก็สวย ถ้าเกิดว่าหลายปีก่อนหรือนี่โหคงน่าเสียดายมากนะลุงเนาะ
โอ้ หรือเป็นเดือนนู่น
ครับ
หรือออกมาเล็กๆเอาไปเผาให้วัว
ครับ โอ้สมัยก่อนก็คือรื้อ
ครับ
ตัวเล็กๆออก
ครับตัวเล็กๆออก
เอาไว้เฉพาะ
ไว้เฉพาะตัวใหญ่ๆ
ตัวใหญ่
ครับ
คือถ้าสมัยก่อนถ้าเอารถมาเนี่ยไม่เหลือเนาะ ไม่เหลือแต่ว่านี่ใช้แรง
ใช้แรงคน
ใช้แรงคนมันก็เลยเหลือ นี่ฮะ ดูโอ้อันนี้ต้นแดงนะสวยงามมาก แล้วพื้นที่ของลุงนี่ก็แบ่งบางส่วนทำเป็น เลี้ยงวัวเนาะลุงมีวัวกี่ตัวลุง
ไอ้ตัวที่เหลือที่คอกนี่13 ตัว
13 ตัวเนาะ
14 ตัวที่บ้าน
อ๋อมีที่บ้านด้วย
ครับที่บ้านอีกตัวหนึ่งตัวแก่
อ๋อ
ก็เลย เอาไป เลี้ยงไว้
ครับ แต่ว่าจริงๆเห็นอาจารย์วิเชียรว่าถ้าเรามีป่าแบบนี้เราก็สามารถที่จะเลี้ยงวัวได้เนาะ ก็คือปล่อยได้เหมือนกันเนาะ
นี่ประตูมัน
อ๋อ
เข้าป่าเลย
แสดงว่าลุงก็เอา ก็คือ ช่วงไหนที่ลุงปล่อยวัวเข้าป่า
ยายก็ปล่อยแล้วนี่
อ๋อปล่อยแล้วใช่ไหมฮะ
ครับ
อ๋อ โอ้ดูไม้แดงฮะอยู่ในคอกวัว
อืม
โอ้ดูมูลค่านี่ไม่ต้องพูดเลยเนาะลุงเนาะ
อืม
เคยมีคนมาขอซื้อไหมลุง
ซื้อเหมือนกัน
ขายเหมือนกันเนาะ
ขายเหมือนกัน มีแต่ขอกับขอ
ครับแต่บางทีก็มีขอ
อืม
เอาไปทำบุญเนาะบางคนก็เอาไป บริจาคให้วัดเนาะ
ครับ
ฝั่งนี้ยังเป็นของลุงอยู่ใช่ไหม อันนี้ก็เป็นของลุงอ๋อของน้อง
ครับ
อ๋อแสดงว่าของน้องลุงกับของลุงติดกัน
ครับ ครับ
ของลุงมีประมาณ6 ไร่ของน้องมีประมาณเท่าไหร่
ของน้องนู่น ป่าครับ
อ๋อก็คือ ขยายออกไปข้างนอก
ครับ
ข้างหลังอีกใช่ไหมฮะประมาณกี่ไร่น่าจะถึง10
ครับครับ
ไร่ไหมที่พัด
ของน้อง
ไม่ถึง
น่าจะ สองคนนะไม่ถึงหนึ่งมั้งน่าจะ5 ไร่ได้นะ
อ๋อ
อืม
สองเจ้าไม่ใช่ไหมพี่
อืมอืมอืม
สองเจ้าพี่น้องสองคนใช่ไหม
อ๋อก็คือรวมกับลุงด้วย3 คน
อืม
ครับ
ก็แบ่งกัน
อืม
อีก2 คนก็แบ่งกันประมาณ5 ไร่
อืม
ประมาณ
ประมาณ5-6 ไร่เหมือนกันเนาะเบ็ดเสร็จก็น่าจะอยู่ราวๆ3
อืม
คนก็อยู่ที่ประมาณราวๆ12 ไร่ 11-12 ไร่
อืม อืม
แต่ว่าของน้องนี่เขาไม่ได้ ก็คือไม่ได้เอาออกใช่ไหม ก็ไว้แบบนี้เหมือนกันเนาะ
เขาไว้ ถ้า
อ๋อ
ผมไม่นอนเฝ้าเว้ย
ไม่เหลือ
ไม่เหลือ
เขาว่าไม่เหลือนี่หมายถึงมีคนมาขโมยหรือว่าน้องเอาไปน้องตัดไปทำอย่างอื่นฮะ
คนมาขโมย
คนมาขโมยเนาะ
คนมาขโมยเขา
อ๋อ แสดงว่าช่วงก่อนๆก็มีโจรมาขโมยเยอะเหมือนกัน
เออ
มีเนาะ
มี
เพราะว่าแต่ก่อนเนี่ยมัน ถนนมันไม่ได้ สะดวกสบายแบบนี้เนาะ
อืม
เป็นถนนกลางป่าไงมีถนนวิ่งกลางป่าแล้วนี่ถ้าจะขนขึ้นมาที่อันนี้ต้องขนขึ้นมาถนนอยู่
อ่า ครับ ครับ โอ้ก็คือตอนนี้ก็คือเหมือนเขา คล้ายๆก็ทำรั้วไว้เรียบร้อยหมดแล้ว
อืมอืม
ครับเพราะมัน
ก็คือจะออกไปฝั่งนู้นก็เจออีกเจ้าหนึ่งออกไปฝั่งข้างหน้าก็เจออีกเจ้าหนึ่ง
อืม
ต้องขึ้นมาเส้นใหญ่
คือมันออกไปไม่ได้เนาะมันเป็นทางตัน ฮะ
แต่ก่อนมันมีทางเกวียนทางอะไรในป่าไงครับ
ครับ โอ้นี่ฮะ สวยงามมาก
อืม
พื้นที่ของลุงอำนาจ เพราะว่า ลุงมีเพื่อนที่เขามีป่าไหมแล้วเขารื้อออกมีไหมฮะ
ไม่มีครับ
ไม่มีเนาะ
ครับ
แต่ว่าของลุงเป็นป่าอยู่แล้วก็เลยอนุรักษ์ไว้
ครับ
แต่เห็นเวลาไปเห็น เจ้าอื่นที่เขาปลูกยางพาราแล้วนี่เคยได้คุยกับเขาบ้างไหมลุง
คุย
เป็นไงบ้างครับลุง
เขาว่ามันดีมันดีมันดีไม่รื้อแล้ว <laughs> ไม่รื้อแล้ว
<laughs> ก็คือถ้าเกิดว่า คิดได้ตอนนั้นก็คือไม่รื้อเนาะ
ครับไม่รื้อแล้ว
คือตอนนี้นี่ผมเห็นหลายคนที่ปลูกยางพารานี่เริ่มมีปัญหาแล้ว ก็คือ
เร็ว
หาคนไปกรีดไม่ไหวแล้ว <laughs> ไม่มีแล้วเนาะ
อืม ไม่มีแล้ว
แต่เราแบบนี้สบายเนาะ
เออ
อยากขายก็ขายได้เนาะ
ขายได้
มาตัดเอาเองด้วยเนาะ อยากเอาไปทำบ้านนี่ก็เอาไปทำได้
ตัดไป ปลูกบ้าน
แล้วต้นเล็กๆมันก็เกิดขึ้นมาโดยธรรมชาติของมันเนาะ
ครับ
เนี่ยดูไม้แดงฮะโอ้ต้นพันชาติก็เยอะนะนี่เนาะ
พันชาติ
ต้นพันชาติเยอะเลย
นี่เป็นกลุ่มมัน
ครับ
เป็นกลุ่มมัน มุจะกลุ่มพันชาติกับพันชาติ
ครับ
กลุ่ม
ไม้จิกเต็งก็จิกเต็ง
ไม้จีเจงก็จีเจง
มะค่าแต้ก็เยอะเนาะ
ครับครับ
โอ้นี่พันชาติใหญ่มาก ขนาดนี้นี่ได้เสาแล้วเนาะ
ครับ
โอ้แต่ว่าบรรยากาศเนี่ยคือตอนนี้เหมือน ผมว่า 10 โมงกว่าเกือบ 11 โมงแล้วเนี่ยราวๆนี้เย็นสบายเนาะ
โอ้มันเย็นทั้งวัน
ครับ ก็เย็นสบายผมว่า เหมือนมันร่มเย็นมากอ่ะ มันไม่เหมือนกับ ที่อื่นที่ไม่มีต้นไม้เนาะ ไปแล้วมันร้อนนี่มันเย็นสบายมาก โอ้ดูต้นประดู่ทางด้านหลังฮะสวยมาก
จะไปดูต้นใหญ่
ไม้ประดู่
ไม้ประดู่
โอ้ไม้หลากหลายเนาะ
ครับ
เนี่ย สมบูรณ์มาก
นี่เห็ด นี่รอยเขาเก็บเห็ดตรงนี้เลย
อ๋อเห็ดปลวกใช่ไหมฮะ
ครับ
โอ้ เนี่ยได้ยินคนมา ตะโกนหากันเนาะแสดงว่ามีคนมาเก็บเห็ดเยอะ
เก็บเห็ดเยอะนี่
นี่มันเป็นทางอะไรฮะลุง
ทางเกวียนสมัยก่อนไง
อ๋อทางเกวียนสมัยก่อนเนาะ เนี่ย
รอยเขาเดินจน เตียนแล้วนี่
คือมันโล่งเตียนแล้วเนาะ นี่ฮะ แต่ลุงก็อนุญาตให้คนอื่นเข้ามาหาเห็ดหาอะไรได้เนาะ
ได้
แต่ว่าต้องช่วยกันรักษาหน่อย
ไม่อนุญาตยังไง ถูกจะอนุญาตวะเนาะ
คือก็ไม่ได้หวงห้างแต่อย่างใดเนาะ
แม่อยู่ห้องน้ำ แต่ อย่าเอาไปเยอะ
อย่าขุดไปเช่นพวกดอกกระเจียวดอกอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
อย่าขุดไป ครับ
ต้องอนุรักษ์ไว้บ้าง มาถึงตรงไหนฮะลุงพื้นที่
นี่พื้นที่
ของลุงเนี่ย อ๋อของลุงมาถึงตรงนี้
ริมนู่น
มันจะมาถึงแถวนี้เนาะ
ครับ
เนี่ย อ๋อ นี่ฮะ โอ้ดูฮะเนี่ยไม้นี่สวยงามมากเนาะ นี่ดูลุงดูต้นนี้ หนามเต็มเลยเขาเรียกต้นอะไรนะฮะ
ไหน
เนี่ย
นี่ก็เรียกต้นงิ้ว
ต้นงิ้วเนี่ยต้นงิ้วนี่ โอ้ย ทุกวันนี้เขายังหาเมล็ดมันไปปลูกนะลุง เหมือนเขาอยากอนุรักษ์อ่ะ
เหรอ เหรอ
หายาก
มันไม่ค่อยขึ้นหรอก ขึ้นตรงนั้น ต้นหนึ่งมั้ง
อ๋อ โอ้นี่พี่น้องมา หาขุดมันขุดอะไรเนาะได้ใช้ประโยชน์จากป่าเนาะ
ครับ นี่
ได้เยอะไหมพี่ ได้อะไรได้มันหรือได้เห็ด โอ้นั่นอะไรต้นให้ดูหน่อย
ได้จิ้งหรีดจิ้งหรีดจิ้งหรีด
โอ้นี่ดูหน่อยฮะ นี่ มันคืออะไรนี่ แมงกินูนแมงกินูน แมงกินูน นี่ฮะ แมงกินูนเนาะ เอาไปทานเนาะ โอ้ทำกับข้าวได้หลากหลายมาจากไหนนี่บ้านน้องเหล็กหรือว่า โอ้มาจากสตึกเลยเหรอ โอ้มาไกลนะเนี่ย อ๋อนี่ฮะมา
เขาเรื่อยๆ
ไกลเลยเนาะ นี่ฮะมาจากสตึก จากสตึกมาถึงนี่นี่หลายโลเหมือนกันนะ
อืม
เนาะ
อืม
ราวๆประมาณ40โลได้ไหม ประมาณนั้นเนาะ นี่ฮะพี่น้อง <laughs> มาจากอำเภอสตึกนะฮะ โอ้มาไกลเหมือนกันเนาะลุงเนาะ
ครับ
นี่ฮะถ้าสมมติว่าไม่มีป่านี่ พี่น้องเราก็ไม่ได้ใช้ประโยชน์ละ
ชัดอยู่แล้ว
ถือว่าเป็นแหล่งอาหารที่สมบูรณ์มาก แต่บางที่นี่ผมเห็นเขาก็ เขาล้อมไว้เหมือนกันเนาะ
เขาล้อม
ครับ
แต่อันนี้ไม่ล้อม
ก็คือปล่อยให้ทุกคนได้ใช้ประโยชน์
ปล่อยให้ทุกคนได้ใช้ประโยชน์ได้
แต่ว่าต้องช่วยการรักษา
ช่วยการรักษา
ก็คือขุดแล้วก็ต้องมีการกลบด้วยเนาะ
กลบ
สำคัญฮะ แต่ว่า ลุงเข้าในส่วนของโครงการกี่ปีแล้วลุง
ตั้งแต่รุ่นหนึ่งนู่น
อ๋อรุ่นหนึ่งเลยเนาะ
ครับ
โอ้กี่ปีแล้วลุง
ว้า
เกือบ20ปีได้ไหม
20 ปีแล้วมั้ง
ประมาณ20-30 ปีได้เนาะ
ครับ
โอ้โห
ตั้งแต่รุ่นหนึ่งนู่น
คิดยังไงถึงเข้าร่วมโครงการเครือข่าย
เขา
ป่าครอบครัวฮะ
มีน้ารำนะ
อ๋อลุงรำครับ
น้ารำเขาชักชวน
มาชักชวน ว่ายังไงฮะตอนนั้นจำได้ไหมฮะ
จำได้
เขาบอกว่า
สุดท้ายรูปเมื่อกี้เลย เมียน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 
อ๋อ มีป่าแล้ว
เมียนเมียนเมียนดบเฮย
ครับ ก็คือลุงรำมาชวนว่ามีป่าแล้ว
อืมอืม
ควรจะอนุรักษ์ไว้
อืมพอจะรักว่า
มาเข้าร่วม
โครงการ
โครงการหรือเครือข่ายป่าครอบครัวด้วยกันจะได้ช่วยกันอนุรักษ์ไว้
คือ ครับ ครับ ครับ
นั่นคือรุ่นแรกๆเนาะ
ครับ รุ่นหนึ่งนู่น
ครับรุ่นหนึ่ง
เขามีรูปมีอะไรถ่ายมาให้จน มันหายหมดแล้ว
ครับ ก็คือตอนนั้นก็คือรู้สึกว่าตัวเองมีป่าแล้ว
ครับ
แล้วก็ได้ ร่วมกับ เครือข่ายที่มีใจรักป่าเหมือนกัน
อืม
ก็เลยได้เข้าร่วม
เข้าร่วม
แต่ว่าเครือข่ายเขาสนับสนุนเรื่องอะไรบ้างครับลุง
เปล่าเลยเขาสนับสนุนแต่ต้นไม้ให้มาปลูก
อ๋อสนับสนุนพวกต้นไม้เนาะ
ครับ
ให้กำลังใจ
ครับให้กำลัง
ในการดูแล
การดูแล
ก็ถือว่า มีพี่น้องที่ใจรักป่า
ใจรักป่า
และก็กลุ่มเครือข่ายเดียวกัน
ครับ
ที่ร่วมกัน
ครับ
ช่วยกันอนุรักษ์ป่าไว้ถ้าเกิดไม่อนุรักษ์ไว้นี่เรามองภาพไม่ออกเลยนะลุงเนาะ
ครับ
ว่ามันจะเป็นแบบไหน เนี่ย นี่ฮะพื้นที่ของลุงก็จะมาถึงตรงไหนนะฮะ
นู่น
ก็ตรงนี้มันเป็นเหมือนทางเกวียนไหมลุง
ทางเกวียน เขาถาง
ทางเกวียนสมัยก่อนไหม
เสร็จก็ไม่มีเกวียนเดินไง
อ๋อ คือสมัยก่อนเนี่ยมันไม่มีถนนเนาะ
ครับ
แต่มันมีทางแบบนี้
ครับ
แล้วก็ทุกคนก็ใช้ทางนี้เป็นทางสัญจร
ครับ ทางก็ไปนาไปไร่เขา
ครับ นี่สมัยก่อนก็คือใช้ทางแบบนี้แหละเนาะ
ครับ
เดิน
เดิน
โอ้นี่ฮะป่าอุดมสมบูรณ์มาก ยิ่งถ้าใครที่สามารถต่อยอดเรื่องสมุนไพรนะลุงเนาะ
โอ้เรื่องสมุนไพรเยอะแยะ
เยอะมากเลยเนาะ
ครับ
อุดมสมบูรณ์นะฮะ เพราะว่าป่าแบบนี้มันเป็นป่าที่ คือเป็นป่าดั้งเดิม แล้วก็สมุนไพร ท้องถิ่นหรือสมุนไพรดั้งเดิมเนี่ย มันก็จะเกิดเนาะ
ครับ
นี่ฮะป่าแบบนี้ ป่าทางด้านหลังนี่เห็นพี่พัดบอกว่าเขามีการถางออกครั้งหนึ่งแล้ว
ครับ
แต่พอไม่ได้ทำอะไรปุ๊บมันก็เกิดขึ้นมาเนาะ
เกิดขึ้นมา ครับ
คือป่าใหม่ เขาอาจจะเสริมปลูกเสริมไปบ้างเนาะ
ครับ
แต่ถ้าป่าเก่านี่อาจจะปลูกเสริมต้องหาไม้ที่มันสามารถ เข้ากับป่าดั้งเดิมได้มาปลูก
ครับครับ
แต่ส่วนมากลุงก็ไม่ได้ปลูกเสริม
ไม่ได้ปลูกเสริม
ก็ไว้เลยอย่างนี้เนาะ
ไว้อย่างนี้เลย
อ๋อนี่ที่ของลุงมาถึงตรงนี้
ครับ
อ๋อนี่ของลุงจะถึงตรงนี้
แค่นั้นเอง
นี่
นี่ของลุง
ก็จะไปฝั่งโน้นเนาะ
ถึงตรงนี้ ถึงตรงนี้
นี่ฮะ เป็นที่ของลุง สวยงามเนาะ อุดมสมบูรณ์มาก
อุดมสมบูรณ์มาก
ลุงวางแผนว่ายังไงฮะป่าในอนาคต ลูกหลานจะให้ลูกหลานมาอนุรักษ์ต่อไหมหรือว่ายังไง
มันอยู่อย่างนี้แหละ
ปล่อยไว้อย่างนี้เนาะ
ครับ
ก็คือ แต่ถ้าเรา ในอนาคตไม่มีเราแล้วก็คงจะขึ้นอยู่กับลูกหลานเนาะ
ครับ
แล้วแต่เขาแหละเนาะ
แล้วแต่เขา
เราไม่อยู่แล้ว <laughs> นี่ฮะ
เราไม่อยู่แล้ว
ถือว่าเป็นความโชคดีเนาะที่
ครับ
เราได้ยังเห็นป่าที่เป็นป่าที่
ป่าที่อุดมสมบูรณ์
อุดมสมบูรณ์
มีสมุนไพรทั้งนั้น
ไปดูนิดหนึ่งที่ลุงมีสมุนไพรอะไรบ้างลุงรู้จักสมุนไพรอะไรบ้าง
รู้จัก อันนี้ก็ สมุนไพรเหมือนกัน
นี่เป็นสมุนไพรเหมือนกันเนาะ
นี่สมุนไพรเหมือนกัน
อ๋อ คือส่วนมากจะเป็นสมุนไพรเนี่ยเนาะ
เขาเรียกต้น
เออนี่คือสมุนไพร
นี่คือสมุนไพร
ครับสมุนไพรทั้งนั้นแหละ คือมันต้องเข้าใจเนาะต้องเรียนรู้นี่ถึงจะ
เรียนรู้
สามารถเอาไปใช้ประโยชน์ได้
นี่
อันนี้ก็สมุนไพร
ครับ
สมุนไพรทั้งนั้นลุงฝากหน่อยครับลุงฝากหน่อย
ครับ
ใครที่มีป่าแล้ว แล้วก็วางแผนจะโค่นป่าเพื่อปลูกยางพาราหรือปลูกไม้ชนิดอื่นๆลุงฝากไว้นิดหนึ่งฮะ
อยากให้ทุกคนมาปลูกป่า
ครับ
อนุรักษ์เหมือนลุงไง
ครับมีความสุขเนาะ
ความสุข
เห็นตรงไหนก็มีความสุข โอเค
ที่นาก็ที่นา
ครับ
ที่ป่าก็ที่ป่าที่
ครับก็คือแบ่งไว้เป็นโซนโซนเนาะ
แบ่งโซนโซน
มีป่าก็ยังคงป่าไว้
คงป่าไว้
ทำนายังได้เหมือนเดิม
นะได้เหมือนเดิม
แต่ว่าก็ต้องแบ่งไว้เนาะ
ครับ
โอเคลุงขอบคุณมากครับ
ครับ